นิทานแสนสนุก เด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ครอบครัวของเขาเลี้ยงแกะ เขาจึงต้องทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะ ออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ พร้อมคอยปกป้องดูแล ไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่ง เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกสนุกทำเพื่อจะได้ไม่เบื่อ หลังจากที่นั่งคิดอยู่สักพัก จึงมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน เมื่อไปถึงเขาได้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วแกล้งร้องตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว พร้อมกับวิ่งหน้าตาตื่นตระหนกอยู่ในหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันละทิ้งงานที่ทำอยู่ และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ มีด และขวาน เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แล้วรีบถามเด็กเลี้ยงแกะว่า หมาป่าอยู่ไหน รีบพาพวกเราไปเร็ว เด็กเลี้ยงแกะบอกชาวบ้านว่า หมาป่าอยู่บนเนินเขาที่ข้าเลี้ยงแกะ รีบไปเร็ว ชาวบ้านรีบวิ่งไปที่เนินเขา แต่เมื่อวิ่งไปถึงก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอยู่อย่างสบายใจ และไม่เห็นมีหมาป่าออกมากินแกะสักตัว ชาวบ้านจึงถามเด็กเลี้ยงแกะว่า ไหนล่ะ หมาป่าไม่เห็นมีเลย เด็กเลี้ยงแกะที่ได้เห็นชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาที่เนินเขาด้วยความแตกตื่นก็หัวเราะเยาะชอบใจและตอบว่า หมาป่าไม่มีหรอก ข้าแค่ล้อเล่นเฉยๆ พวกชาวบ้านได้ฟังดังนั้น ต่างก็โมโห และต่อว่าเด็กเลี้ยงแกะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับบ้าน เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกสนุกสนานและคิดว่าได้แกล้งหลอกคนนี่มันสนุกจริงๆ หลังจากนั้นไม่นาน เด็กเลี้ยงแกะก็รู้สึกเบื่อหน่ายอีกครั้ง คราวนี้ก็นึกสนุกขึ้นมาอีก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะจึงแกล้งหลอกแบบเดิมอีก โดยวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน และตะโกนให้ชาวบ้านช่วยเหลือ แต่ก็มีชาวบ้านบางคน ที่ไม่ค่อยเชื่อเท่าใดนัก เด็กเลี้ยงแกะ จึงบอกอีกว่า จริงๆนะ คราวนี้ข้าไม่ได้โกหก หมาป่ามาจริงๆ มันกินแกะของข้าเข้าไปด้วย ฮือฮือ เด็กเลี้ยงแกะทำทีร้องไห้ ชาวบ้านเห็นดังนั้น จึงรีบนำจอบเสียม มีด อาวุธต่างๆ พากันวิ่งไปที่เนินเขาอีกครั้ง แต่เมื่อชาวบ้านวิ่งมาถึงบริเวณเนินเขา ก็ไม่พบหมาป่า มีเพียงแกะที่กินหญ้ากันอยู่เหมือนเดิม จึงถามเด็กเลี้ยงแกะว่า ไหนล่ะ หมาป่า เด็กเลี้ยงแกะตอบด้วยความสนุกว่า หมาป่าไม่มีหรอก ข้าแค่ล้อเล่นเฉยๆ ชาวบ้านเริ่มรู้แล้วว่า นี่เป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะ ที่ทำเพื่อความสนุกเท่านั้น จึงพากันเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน วันต่อมา ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะ นั่งเฝ้าแกะอยู่ใต้ต้นไม้ บริเวณเนินเขา ได้มีหมาป่าตัวใหญ่ มาทำร้ายและไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งออกไปตามชาวบ้านในหมู่บ้าน พร้อมกับร้องตะโกนว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากำลังกินแกะของผมแล้ว เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วย จนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนสนใจ เพราะชาวบ้านคิดว่า เป็นเพียงการล้อเล่นสนุกๆของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้น ไม่มีใครยอมออกไปช่วยเขาเลยสักคน เด็กเลี้ยงแกะร้องไห้ และบอกชาวบ้านว่า หมาป่ามาจริงๆนะ ข้าไม่ได้โกหก มันกำลังกินแกะของข้าจริงๆ ชาวบ้านได้ฟังก็ยังไม่สนใจ ทั้งยังตอบเขากลับไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เล่นสนุกไปคนเดียวเถอะเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมาก ที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เขาร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมกับพูดว่า เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่นเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก ทำให้ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่ข้าพูด สุดท้ายการพูดโกหกของข้าทำให้ตัวข้าเองเดือดร้อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่พูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อ เหมือนเด็กเลี้ยงแกะคนนี้ พูดโกหกบ่อยครั้ง จนเป็นนิสัย ทำให้ไม่มีใครเชื่อถือ หรือให้ความสนใจกับคำพูดนั้น ซึ่งหากเด็กๆอยากให้ตัวเองเป็นคนน่าเชื่อถือ ก็ควรพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดโกหก และไม่แต่งเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมา เพื่อหลอกแกล้งผู้อื่น เพราะหากพูดโกหกเป็นประจำแล้ว เมื่อถึงคราวที่เราพูดความจริง หรือต้องการความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเราเลย เด็กๆอย่าโกหกนะครับ